ดูจะเป็นที่ภูมิอกภูมิใจอย่างมากจากกรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลเดินทางไปสหรัฐอเมริกาเพื่อเข้าร่วมงานกาล่าดินเนอร์ซึ่งได้รับเชิญจากไทม์เนื่องในโอกาสที่ได้รับการจัดอันดับเป็นหนึ่งใน ไทม์ หนึ่งร้อย Next ผู้นำสร้างการเปลี่ยนแปลงผู้ทรงอิทธิพลแห่งอนาคตและนายพิธามีกำหนดจะบรรยายที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดในหัวข้อ Moving Forward Thailand ASEAN and Beyond ที่ไซออดิทอเรียม ต่อมานายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่กำลังเดินสายเยือนสหรัฐอเมริกาได้รับเชิญจากศูนย์เอเชียศึกษามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดให้เป็นผู้บรรยายพิเศษในหัวข้อ Moving Forward Thailand ASEAN and Beyond ก้าวไปข้างหน้าประเทศไทยอาเซียนและโลกท่ามกลางนักศึกษาและผู้สนใจเข้าร่วมฟังการบรรยายพร้อมแนะนำตัวเองว่าเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีประเทศไทย ล่าสุดวิมลไสนิ่มนวลนักเขียนรางวัลซีไรต์โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่าอยากบอกคุณพิธาความเห็นส่วนตัวขอบอกคุณพิธาไว้ตรงนี้ในฐานะที่คุณเป็นบุคคลสาธารณะว่าคุณลาออกจากหัวหน้าพรรคนั้นดีแล้วไม่ว่าเจ้าของพรรคจะให้คุณออกหรือคุณสมัครใจออกเองหากคุณยังเป็นหัวหน้าพรรคต่อไปคุณจะพาพรรคก้าวไกลลอยห่างจากตำแหน่งของผลิตภัณฑ์ที่จะต้องมีภาพลักษณ์ก้าวหน้าทันสมัยทรงภูมิมากขึ้นทุกที นั่นเพราะคุณอยากเป็นซุปเปอร์สตาร์ในทางการเมืองไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามมันเป็นผลมาจากคุณหิวกระแส ล่อกระแสและหลงกระแส คุณโชว์การพูดภาษาอังกฤษซึ่งก็ดีโชว์ความหล่อให้สาวแก่แม่ม่ายและผู้ที่ชื่นชมคุณเรียกคุณว่าท่านนายกและหล่อมากเก่งกว่าใครจนคุณหลงปลื้มและปรารถนาจะได้ฟังต่อไปไม่จบสิ้นแต่คุณไม่เคยโชว์ศักยภาพเรื่องความคิดความอ่านในการบริหารราชการแผ่นดินอย่างเป็นรูปธรรมแม้แต่น้อยที่พูดมาก็เหมือนคุณมาจากโลกอื่นเก่งแต่สร้างวาทะคุณอาจจะตอบคำถามใครๆได้หมดและมีคนมากมายปลื้มคุณแต่คำตอบเหล่านั้นมันล่องลอยเป็นจริงได้หรือไม่ได้คนทั่วไปยากจะรู้แต่คนที่มีประสบการณ์ทางการเมืองเขารู้ส่วนคุณจะรู้ก็ต่อเมื่อคุณลงมือทำหรืออย่างน้อยก็ศึกษามันอย่างจริงจังไม่ใช่ทำตัวเป็นเทพบุตรสุดหล่อล่องไปลอยมา ยิ่งคุณลอยขึ้นสูงเป็นลูกโป่งสวรรค์มากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งห่างไกลจากพรรคและความเป็นจริงมากเท่านั้นคุณจะกลายเป็นสิ่งแปลกแยกเป็นวีรชนเอกชนที่ไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันนอกจากเรียกคะแนนเสียงจากการสร้างของพรรคอยากบอกคุณอีกว่าคุณต้องออกจากอาการอินกับแคนดิเดตนายกเสียที มันจบไปแล้ว จบไปตั้งแต่คุณยืนกรานจะแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ในสภาแล้ว ตอนนี้คุณไม่ได้เป็นอะไรแล้ว เลือกตั้งครั้งหน้า โอกาสที่คุณจะกลับมาเป็นแคนดิเดตนายกเบอร์หนึ่งอีกนั้น ยากแล้ว คุณมีเสน่ห์จริง เสน่ห์ที่นักการเมืองอยากมี และจำเป็นต้องมีบ้าง แต่คุณใช้มัน จนภาพลักษณ์ของคุณเป็นดารา ไม่ใช่นักการเมืองที่มีคุณสมบัติของหัวหน้าพรรคและนายกแล้ว แม้ผมไม่เลือกพรรคก้าวไกล แต่พูดในฐานะคนนอก ผมขอบอกว่าคนที่เหมาะกับหัวหน้าพรรคและตำแหน่งนายกเท่าที่เห็นเวลานี้ก็คือ คุณชัยธวัฒน์ตุลาธน และอยากบอกอีกว่า เขาเหมาะกว่าคุณกับคุณธนาธรรวมกันเสียอีก เขานิ่งและพูดน้อย จึงมีภาพลักษณ์ของผู้รู้และสุขุม ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นพื้นฐานของคนที่เป็นผู้นำ